จีนครับผมที่ตอนนี้เตรียมที่จะบุกเข้าไปในตลาดแบตเตอรี่ในเกาหลีใต้ครับเพื่อหาโอกาสหาช่องว่างในการบุกเข้าไปที่ตลาดของสหรัฐอเมริกาครับผมจากรายงานเนี่ยก็มีการแจ้งมานะครับว่าจีนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการลงทุนอย่างหนักนะครับตลอดช่วง สี่ เดือนที่ผ่านมาในอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ในประเทศเกาหลีใต้ครับสาเหตุนะครับก็คือเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงเรื่องของสงครามการค้าแล้วก็ใช้เกาหลีใต้เนี่ยเป็นฐานในการส่งออกแบตเตอรี่ไปยังสหรัฐอเมริกานะครับโดยที่บริษัทจีนแล้วก็หุ้นส่วนในเกาหลีใต้นะครับได้ประกาศว่ามันมีมูลค่าการลงทุนเนี่ยมากกว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งมันเกิดขึ้นในโรงงานแบตเตอรี่แห่งใหม่จำนวน ห้า แห่งในเกาหลีใต้ครับความพยายามครั้งนี้นะครับก็คือเป็นการที่ต่อกรนะครับแล้วก็เข้าไปทำลายความพยายามของสหรัฐที่ต้องการจะกีดกันนะครับแล้วก็จำกัดการมีส่วนร่วมของจีนใน supply chain ที่เกี่ยวข้องกับ อี วี หรือว่ายานยนต์ไฟฟ้าครับก็เลยทำให้จีนกับเกาหลีเนี่ยก็ใช้ประโยชน์จากข้อตกลงการค้าเสรีของสหรัฐอเมริกาในการเข้าไปเรียกว่าเหมือนกับไปแปลงสัญชาติไปชุบตัวในเกาหลีนั่นเองครับเนื่องจากแบตเตอรี่ที่ผลิตในเกาหลีนะครับแล้วก็มีติดตั้งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตในสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มที่จะได้รับการลดหย่อนภาษีครับซึ่งมาตรการนี้มันอยู่ภายใต้ความมุ่งหมายในการลดอัตราเงินเฟ้อครับหรือที่เรียกว่า ไอ อาร์ เอ ครับ Inflation Reduction Act ครับผมเป็นนโยบายของประธานาธิบดีโจไบเดนนั่นเองครับก็ยังไงเสีย อเมริกาก็อยากจะให้สินค้าต่างๆเนี่ยมันมีต้นทุนที่ต่ำนะครับไม่งั้นเนี่ยอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันก็จะพุ่งจนหยุดไม่อยู่นะแต่ในฝั่งหนึ่งกีดกันจีนนะขึ้นกำแพงภาษีจีนอะไรก็ว่าไปเนี่ยก็ต้องพยายามหาพันธมิตรซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเกาหลีใต้นั่นเองครับทีนี้ครับหนึ่งในบริษัทของจีนอย่างหนิงป๋อรอนเบนิวเอเนจีเทคโนโลยีครับก็เพิ่งจะได้รับการอนุมัตินะครับได้ใบอนุญาตในการตั้งโรงงานในเกาหลีครับเพื่อที่จะผลิตสารตั้งต้นในการผลิตแบตเตอรี่ครับคิดเป็นปริมาณอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ตันต่อปีเลยนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์นี้ก็จะเป็นไปตามข้อกฎหมายนะครับที่อยู่ภายใต้ร่างของ ไอ อาร์ เอ ด้วยนั่นแปลว่าก็จะได้รับประโยชน์จากนโยบายภาษีศุลกากรเมื่อมีการส่งออกไปยังตลาดในยุโรปแล้วก็ในสหรัฐอเมริกาครับผมสำหรับจีนนะครับในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ต้องเรียกว่าถือครอง supply chain ที่เกี่ยวกับแบตเตอรี่แล้วก็วัสดุต่างๆในแบตเตอรี่เนี่ยเรียกว่าเป็นรายใหญ่ของโลกเลยนะครับเป็นทั้งผู้จัดหาขั้วแอโนดแคโทดนะครับสารตั้งต้นการผลิตเซลล์ อี วี ต่างๆนะครับแล้วก็เป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่เลยของสามยักษ์ใหญ่ในเกาหลีใต้นะครับที่เป็นผู้จัดส่งแบตเตอรี่ให้กับรถยนต์ไฟฟ้าค่ายฝรั่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น General Motors Tesla รวมไปถึง Volkswagen นะแสดงว่ามีบทบาทสำคัญเลยครับต่อตลาด อี วี ในสหรัฐอเมริกาครับผมแม้ว่าทางคณะทำงานของคุณไบเดนนะครับเขาก็จะตั้งเป้าที่จะลดการพึ่งพา ประเทศจีนครับใน supply chain ที่เกี่ยวกับยานยนต์เนี่ยแต่ด้วยศักยภาพที่แข็งแกร่งมากๆของจีนเนี่ยเหมือนกับว่าฝั่งหนึ่งก็บอกว่าต้องการจะกีดกันจีนนะต้องการจะจำกัดแต่ก็ตระหนักดีนะครับว่า ยังไงเสียเนี่ยมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับไม่ว่าจีนหรือแม้แต่รัสเซียก็ตามเองนะครับก็เลยทำให้แบตเตอรี่จากเกาหลีใต้เองเนี่ยเขาเองก็ต้องการ supply chain ที่มาจากจีนเหมือนกันนะครับเพราะ supply chain ในประเทศเนี่ยยังขาดเสถียรภาพนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะจำกัดการนำเข้าวัตถุดิบจากจีนนี่ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ลังเลมากๆเลยนะครับเพราะก็ต้องบอกว่าตัว ไอ อาร์ เอ นี่แหละนโยบายด้านภาษีตัวนี้มันเป็นสิ่งที่ยั่วยวนมากนะครับที่ทำให้อยากจะเพิ่มกำลังการส่งออกไปที่สหรัฐอเมริกาครับผม